ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมก็ตอนนี้เราแอบมาหานั่งซุ่มอยู่แถวนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น อ่าที่ของชาวบ้านนะครับผมเนาะแอบมานั่งอยู่แถวนี้แล้วค่อยแอบมานั่งซุ่มนะครับผมเบิ่งเขาเจ้าสิคุยกันแล้วว่าสิได้เฮ็ดบ่งานมื้อนี้นะครับผมกันนะครับผมเบิ่งพุ่นนะครับผมสร้างนะครับผมจอดรถคุยกันนะครับข่อยก็มานั่งถ่าอยู่นี่แหละครับเอ้าตกลงกันได้ตกลงกันได้ยามใดบอกไอ้เด้อ อัน ประชุมกันจ้ะ <laughs> ประชุมกันเจ้าหันล่ะไปตกลงกันได้บอกกันเด้อ กองดากใช่บ่นุ นะครับผมโน่นนะครับผมก็ตรงโน้นก็จะมีนะครับผมแอดชัยช่างพงกับตันนะครับแม่มาต่อยแล้วก็บ่าวนุนะครับไม่รู้ปรึกษาอะไรกันนะครับผมส่วนผมก็รอนะครับรอที่จะทำ นะครับรอจะทำงานนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็รอต่อไปนะครับผมรอต่อไปชมบรรยากาศนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่แบบว่า นะครับผมวางท่อนะครับวางท่อนะครับต้องปรับระดับนะครับผมต้องรอลุงนะครับผมว่าจะมานะครับผม อ่าทำยังไงต่อไปนะครับผมก็เราก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่างานนี้นะครับผมก็ นะครับเป็น อ่าต้องเราก็ต้องทำงานนะครับผมเนาะก็ต้องให้ทางช่างทางอะไรให้เขามาดูนะครับผมเนาะเพื่อวางท่อวางอะไรนะครับ เนาะกสิประมาณนั้นแหละครับผมเนาะ อืม ส่วนลุงพลนั้นก็ นะครับผมก็กำลังรับแขกต้อนรับแขกอยู่นะครับผมเนาะก็เราก็มานั่งรอนะครับผมนั่งรอทำงานนะครับผมข้อยก็นั่งเศร้าโฮมนะครับผมผมก็นั่งโคตรหาคุ้มงานอยู่นี่แหละครับผมนะครับผมก็ต้องให้ปล่อยให้ทาง ทีมวิศวกะเขาได้แบบว่านะครับผมปรึกษาหารือกันก่อนนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับผมจะต้องทำยังไงนะครับผมเราต้องรอก่อนนะครับผมว่าเขาจะตกลงกันได้หรือไม่วันนี้นะครับผมแล้วจะตกลงกันได้กี่โมงนะครับผม เดี๋ยวให้เข้ากับสมาคม สายเที่ยงธรรมของผมได้นะครับผมเนาะ นี่ครับรู้สึกว่าถ้าเนี่ยสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วสงสัยคงจะเที่ยงนะครับผมถึงจะลงมือทำนะครับผม นะครับ <laughs> อิ๊วนะครับผมเนาะดูครับผมปรึกษาหารือกันแล้วนะครับผมเนาะ เราก็ นี่ครับ ปรึกษาหารือกันครับผมนี่ทำอะไรทำอะไรแต่ละอย่างนะครับต้องมีการปรึกษาจุ่มหัวกันคุยนะครับผมสุมหัวกันคุยนะครับผมอันนี้คงจะปรึกษาธุระสำคัญนะครับผมแบบว่าเขาอยู่แต่ในกลุ่มของเขานะครับผมเขาไม่เรียกผมเลยครับผมผมก็เลยมานั่งเว้าอยู่นี่คนเดียวนะครับผมนั่งเว้าไปเว้ามาเดี๋ยวค่อยก็หลับนะครับผมนนครับผมเตรียมอุปกรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมนะครับเครื่องทุ่นแรงนะครับเตรียมมาเรียบร้อยนะครับผมก็บ่าวนุก็สะพายกระปุกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเนาะเราก็มานั่งภาคอยู่นี่แหละครับผมกว่าจนกว่าเขาจะทำงานเราถึงจะได้คุมนะครับผมเราก็นั่งมานั่งซ้อมเบิ่งนะครับผม ผมก็มานั่งซ้อมเบิ่งแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับผมก็อดทนฟังนิดนึงนะครับผมเนาะนะครับกับฟังผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำนะครับผมถึงจะยืนจุ้มหัวกันคุยกันแค่ไหนเราก็ต้องทำครับ <laughs> นะครับผมทำตามอะไรทำตามที่ลุงพลเขาอยากได้ <laughs> นะครับผมแต่ว่านะครับผมลุงก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่จะไม่ฟังนะครับผมอันนี้เราก็รอคุยกับลุงนะครับผมเนาะอันนี้รอคุยกับลุงเราปรึกษากันก่อนนะครับว่าเราจะไปสไตล์ลุงอ่ายังไงดีนะครับอันนี้คือ อ่านี่สี่ห้าคนนี้ก็ประชุมกันนี่ครับเตรียมที่สไตล์ลุงนะครับผมนะครับผมนะครับคนทีมงานที่ลงมือทำนะครับผมกับลุงที่บอกว่าให้ทำนะครับผมเขาก็มองว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันแบบความสนุกสนานแบบพี่แบบน้องที่อยู่ด้วยกันนะครับผมเราจะคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะลงมือทำนะครับผมไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องมาแก้นะครับผมเราจะรอคุยกันก่อนนะครับผมนะเพื่อความสบายใจกันนะครับผมเพื่อแบบความลงตัวนะครับผมเพื่อได้แบบว่าอ้าวโอเคเราก็โอเคลุงป้าก็โอเคนะครับพี่เหน่งเมเดย์ก็โอเคนะครับผมนะเราต้องทำแบบว่าเราต้องรอคุยกันให้ครบกันครบองค์ประชุมก่อนนะครับตอนนี้องค์ประชุมยังไม่ครบนะครับผมตอนนี้น้องกัปตันก็นะครับขึ้นแมคโครไปแล้วนะครับผมกัปตันสงสัยคงขี้เกียจคุยนะครับผมกัปตันก็เลยแบบว่าอ่ะกัปตันเดี๋ยวผมไปทำก่อนนะครับผมผมก็จะไปอ่ากดกวาดต้อนๆอะไรของผมขับรถแมคโครไปเล่นๆไปนะครับผมเนาะนะครับตอนนี้นะครับผมก็เหลือแค่สี่คนนะครับที่ยืนอยู่ตรงห่มไม้นะครับผมกำลังอ่ายืนจุ้มกันอยู่นะครับไม่รู้จุ้มกันทำอะไรนะครับผมเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขี้ข้านเว้าขี้ข้านปากขี้ข้านว่าขี้ข้านคุยนะครับผมนะครับผมเรามานะครับผมแค่วิจารณ์ว่าเขาจุ้มอะไรกันนะครับผมนี่แหละครับผมนะ <laughs> ส่วนลุงเราก็รับแขกอยู่ครับผมเราก็เลยได้มาวางนะครับผมว่าที่เอาจังใดแบบใดนะครับผมก็ต้องคุยกันก่อนนะครับก่อนสิลงมือทำนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็มาแอบซุ่มเบิ่งเขาเจ้าจุ่มกันนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมแอบซุ่มดูเขาจุ่มทำอะไรกันนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับผม